พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกาย คู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนอาบีเมเลคคือใครบทเรียนจากพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่เก้าข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้าพระธรรมข้อที่ยี่สิบสามดังนั้นพระเจ้าทรงส่งวิญญาณชั่วร้ายเข้ามาระหว่างอาบีเมเลคกับชาวเมืองเชเคมและชาวเมืองเชเคมก็ทรยศต่ออาบีเมเลค นอกเหนือจากบุตรชายเจ็ดสิบคนที่เกิดจากบรรดาภรรยาของท่านกิเดโอนมีบุตรชายอีกคนหนึ่งชื่ออาบีเมเลคซึ่งเกิดจากภรรยาน้อยของท่านเมืองเชเคมดังนั้นอาบีเมเลคจึงไม่ได้อยู่ในลำดับรัชทายาทเพื่อเป็นกษัตริย์เขาจึงร่วมออกอุบายกับคนเชเคมโดยอ้างว่าเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเช่นเดียวกันด้วยความช่วยเหลือของคนเชเคมบุตรชายทั้งเจ็ดสิบคนยกเว้นโยธามจึงถูกสังหารโยธามนั้นหนีไปซ่อนตัวจึงรอดชีวิตหลังจากนั้นท่านได้เล่าคำอุปมาเรื่องพุ่มไม้หนามอาบีเมเลคเป็นทรราชและปกครองประชาชนอย่างโหดเหี้ยมโดยครองราชย์อยู่มากกว่าสามปีเขาเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงอย่างมากและทำทุกสิ่งเพื่อเกียรติยศของตนเองเท่านั้น คนลักษณะนี้มีอยู่มากมายรอบตัวเราเช่นกันมีคนเช่นนี้ในคริสตจักรหรือไม่มีอย่างแน่นอนแต่ขอให้เราอย่าพิพากษาเขาตรงกันข้ามเราควรอธิษฐานและมอบการแก้แค้นไว้กับพระผู้เป็นเจ้าพวกที่รักอย่างยิ่งอย่าแก้แค้นให้ตัวพวกท่านเองแต่จงเปิดทางให้แก่พระพิโรธดีกว่าเพราะมีเขียนไว้แล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราจะตอบสนองพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสิบเก้าพระเจ้ารู้ว่าผู้ใดรับใช้ด้วยจุดประสงค์อันใดพระองค์ทรงรู้ถึงจิตใจ คนอิสราเอลไม่สามารถทำสิ่งใดต่ออาบีเมเลคได้ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าได้ปลูกความแตกแยกไว้ระหว่างเขากับคนเชเคม ซึ่งเขาขอให้ช่วยกระทำการชั่วร้ายและเห็นแก่ตัวให้สำเร็จตามประสงค์ คนเชเคมก่อให้เกิดความชุลมุนและเปลี่ยนข้างอย่างรวดเร็ว โดยหันไปสนับสนุนกาอัน ซึ่งกบฏต่ออาบีเมเลค นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่อาบีเมเลคจะได้รับเป็นผลของสิ่งที่ได้ทำลงไป เขาหว่านความชั่วร้ายและจะเก็บเกี่ยวความชั่วร้ายยิ่งกว่า ความบาปและแผนการอันชั่วร้ายไม่เคยให้ประโยชน์อันใด และสิ่งที่ได้รับต่อให้มีก็อยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น ข้อคิด เขาทั้งหลายได้วางตาข่ายดักบรรดาย่างเท้าของข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าได้ค้อมลง พวกเขาได้ขุดบ่อไว้ตรงหน้าข้าพเจ้า พวกเขาก็ตกลงไปท่ามกลางบ่อนั้นเสียเอง เพลงสดุดีบทที่ห้าสิบเจ็ดข้อหก ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เรามอบการแก้แค้นไว้กับพระองค์ เพราะว่าผู้ใดหว่านสิ่งใดก็ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ขอให้เราเชื่อมั่นและไว้วางใจในความยุติธรรมของพระองค์ เพราะว่าทุกคนจะได้เก็บเกี่ยวผลของตน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน